สวัสดีครับ
วันนี้น้องเก้าจะพาเพื่อนๆมา เล่นสวนสนุกที่วัดป่าคำหัวช้างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมช้างตัวใหญ่แล้วก็ Bubble Bee เดี๋ยวให้น้องเก้าเล่นม้าหมุนแป๊บหนึ่งนะครับ
สนุกไหมครับ
ว้าว อ่ะลอดลอดท้องช้างสามรอบครับ ฮะ อะไร น้องเก้าเห็นอะไร ดูน้องเก้าตัวเท่าขาช้างเลย ไหน
ช้าง
จูช้าง รู้ได้ไงว่าจูช้างอะลูก
เพียง
น้องเก้าบอกเป็นจูช้าง
ไปดูว่าไม่มีต่อ
ว้าว
บับเบิ้ลบี
ดูขาใหญ่มากเลยขาช้างอะ
บีแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์
ไหน
บับเบิ้ลบีแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์
บับเบิ้ลบีแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เหรอลูก น้องเก้าชอบ Bubble Bee ไหมครับ ดูน้องเก้าเขาปีนขึ้นไปหา Bubble Bee แล้ว ปล่อยพลังใส่ Bubble Bee สิ
บับเบิ้ลบีมีปืนด้วย
ฮะ
บับเบิ้ลบีมีปืนด้วย
Bubble Bee มีปืนด้วย
ใช่
เนี่ยน้องเก้าลองเข้าไปตรงขอนไม้ดูสิ
วันนี้บับเบิ้ลบีถ้ากลัวมันไม่ขยับเลย
ฮะ
ไม่ขยับเลย
ก็เป็นหุ่นยนต์ไงครับ เป็นรูปปั้นครับ
เป็นเป็นบับเบิ้ลบีมันไม่ขยับอะไรไม่กลัวหรอก
ไปเข้าไปดูสิ ตรงนี้มีอะไรบ้าง
เฮ้ยมีที่นั่งมีที่นั่งด้วย
ไหน
ที่นั่ง
อ่ะนั่งดูสิ
นั่งไม่ได้สูง
มันสูง อ่ะ มา ไปดูข้างหลังสิ
ข้างไหนก็มีบันไดลง
ตรงนี้จะเป็น ขอนไม้ นี่คือข้างในขอนไม้
อันนี้ข้างในเป็นบ้าน
ข้างในเป็นบ้านได้ด้วย อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพี่ช้าง หางพี่ช้าง
อันนี้ในนี้จะเป็นบันไดลง
พี่ช้างตัวใหญ่เลย บันไดลงไปที่ไหนครับ อ่ะ สาธุปู่พญานาคหน่อยลูก สาธุ นี่ขึ้นไปตรงนี้ สาธุตรงนี้ อ่ะ สาธุปู่พญานาค
โอ้
สาธุ
เดินลงไปเลยมันจะมีปลาฉลามกัด
ครับป่ะ อ่ะ
ไปดู Bubble Bee ต่อ
นี่ข้างหลัง Bubble Bee จะมี จะมีที่เปิดรถยนต์ด้วย เขาเอาทำมาจากอ่า อุปกรณ์รถยนต์นะคะ เป็นเศษเหล็กเศษอะไร เอามาประดิษฐ์ประดอยเป็นหุ่นยนต์ Bubble Bee
แม่ข้างหลังเขามีปูปูตาโตด้วย
อ่ะ ขึ้นไปดูซิไปข้างหลังได้ ไปดูข้างหลังซิ
เขาไม่เขาเป็นลูกปั้นเขาไม่ขับอะไร
ฮะ
เขาไม่ขยับเขาเป็นลูกปั้น
ใช่ เขาเป็นรูปปั้น
พาเข้าไปดูหน่อย Bubble Bee จัดว่าเป็นหุ่นยนต์
ไหนอ่ะเดินไปได้ไหม
แล้วบับเบิ้ลบีจัดว่าเป็นหุ่นยนต์
ไปได้ไหมล่ะ เดี๋ยวก็ตกหรอก นี่มาขึ้นตรง Bubble Bee ตรงนี้นี่ นี่ขึ้นตรงข้างหลังนี่ นี่เขามีเป็นอุปกรณ์รถยนต์ เป็นเศษเหล็กที่อยู่ในรถยนต์ นี่ Bubble Bee ตัวใหญ่มากเลย อ่ะ ข้างบนปีกเขาจะเป็นปีกจากประตูรถยนต์นะครับ
แม่ถ้าหุ่นหุ่นยนต์ Bubble Bee ช่างเหมือนหุ่นบับเบิ้ลบี
ทำสวยงามมากเลย ว้าว ไหนเราก็ทำท่าอะไร
บับเบิ้ลบี
ฮะ ไหน Bubble Bee ทำท่าแบบนี้เหรอ ไหน Bubble Bee จะทำท่าอะไรแบบนี้ เอ้า นี่มันฮักเขียวนี่นะ ใช่ไหม
ไม่ใช่บับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบี
ไหนยืนอยู่กับ Bubble Bee เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ว่า Bubble Bee ตัวขนาดไหน ดูน้องก้าวซิเท่าขา Bubble Bee เลย เดี๋ยวแป๊บนึง ว้าว น้องก้าวตัวเท่าขา Bubble Bee เลย อ่ะ มาได้ครับ
บับเบิ้ลบีมันไม่เป็นไรมันไม่ได้ไปไหนได้
อ้าว ไปดูช้างสิ ไปลอดท้องช้างสิ
บับเบิ้ลบี
ดูสนใจ Bubble Bee มาก น้องก้าวไปดูไปยืนที่ขาช้างสิ ดูน้องก้าวตัวเท่าขาช้างเลย
ช้าง ว่าช้างตัวสูง
อ่ะลอดท้องช้างสิ ลอดท้องช้างสามรอบสิ รอดไหม ดูพี่ช้างตัวใหญ่สิ
ไปดูบับเบิ้ลบีต่อ บับเบิ้ลบีแม่ไปทำท่าเหมือนบับเบิ้ลบีหน่อย แม่อยากเล่นรถไฟ แม่
อ่า น้องก้าวบ๊ายบายหน่อยครับ
บ๊ายบาย
อ่า อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องก้าวด้วยนะครับ
ป้าแปมป้าแปมป้าแปมนะคะป้าแปมก็อยากเล่นนี้เอ้า ป้าแปม